Hello everybody, welcome to Minnie's Day. วันนี้นะคะเราจะไปกินจุกัน อยากให้ทุกคนดูว่าเราสามารถกินได้เยอะแค่ไหนนะคะ Let's go! ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คืออาหารของเรานะคะ มีอันนี้ มันดูไม่หมดเลยมันเยอะมาก เราก็จะมี อันนี้ที่เราจะเอาไปใส่ ใส่ในนี้ แล้วก็ แล้วก็มี ข้าว มันเยอะมากเลยอ่ะ กิมจิ แล้วก็ออมุกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ ปกติหนูจะเป็นคนกินจนกว่าหนูจะไม่ไหวอะแบบกินเยอะมากอะบางทีหนูสามารถแบบว่ากินได้ตลอดเวลา แล้วก็กินเสร็จแป๊บหนึ่งหนูก็มากินใหม่ แล้วหนูก็จะรู้สึกว่าหนูจะไม่กินอันนี้อีกแล้ว เพราะว่าหนูกินเยอะเกินไป แต่เสร็จแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงหนูก็กินอยากกินอีกแล้วอะอันนี้คือซอส เมื่อกี้คือซอสโรเซ่นะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะใส่ เอ่อตอกโบกี แล้วก็ผักที่เป็นพิธีของเราลงไป มีไม่กี่ใบเอง โอเค เร่งไฟ อ๋อ เรามีมาม่าด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยใส่มาม่าลงไปนะคะ เพราะว่ามันต้มง่ายที่สุด professional ระหว่างนี้เราจะมากินหิวเลย Let's go เรลลี่เร็วอืมอร่อยอะอันนี้คือไก่ทอดเกาหลีค่ะ มันจะแบบว่าหวานหวานอร่อยที่สุดในโลก ปกตินะคะ หนูมาร้านนี้คนเดียวแล้วหนูก็จะใส่หูฟัง แล้วหนูก็จะไม่แคร์ใครเลยบนโลก แล้วหนูก็จะนั่งกินดูดูหนังอืมอันนี้คือชีสฟอนดูตื่นเต้นยืดมากอืมอร่อยถ้าอยู่ในบ้านนะคะ หนูอยากแย่งข้าวแซนจี้กินที่สุดค่ะ เพราะว่าแซนจี้พอเห็นตอนถ่าย เอ็ม วี คือแซนจี้กินเยอะมาก แต่ว่าหนูว่าแซนจี้มีกินข้าวกองไปสี่ห้ากล่อง เหมือนหนูกินไปสองกล่องแซนจี้กินไปแล้วสี่ จริงๆ ท้าแซนจี้นะคะ มากินจุด้วยกันค่ะ แข่งกัน ใครแพ้เลี้ยง <laughs> ตอนนี้ความอิ่มอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยอ่ะ อืม อร่อย รู้สึกว่าน้ำรั่ว น้ำแก้วอ่ะ แก้วนี้ แต่มันไม่ได้ทำให้เราหยุดกิน เดี๋ยวเราอิ่มสักพักเราจะเริ่มง่วง เราจะเริ่มอยากนอนบนเก้าอี้นวดค่ะ หาเก้าอี้นวด ตอนนี้ต้องการขนมหวาน โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ เรากินเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราเราเดี๋ยวเราจะไปติดตามแล้วเราก็จะไปซื้อของหวานกันต่อ อ้าวลิลลี่
อ้าวฮัลโหลโอ้ยฝนตกเลย
บังเอิญจังเลย
บังเอิญจังเลย เออไป go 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 go
ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน
ฝนตกแล้วฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
เพลงอะไร
เพลงฝนเทลงมา
ฝนตก
ฝนตกอีกแล้ว
แดดกระจอก นกกระจอกอะไรอะ
ฮะแดดก็ออกนกกระจอกไม่รู้
กาบกาบ เดี๋ยวค่ะไปส่งลิลลี่ เราบังเอิญเจอกันนะคะ
ใช่
ไม่ได้นัดกันเลยค่ะ
จริงจริงเพราะว่าวันนี้วันนี้รีบมาทำเวิร์กช็อปพี่มินนี่มากินเหรอ
ใช่ อ้าว ไม่รู้เลย อันนี้วันว่างๆของลิลลี่เหรอ
ใช่วันนี้ลี่หยุดเพราะว่าเอ่ออ่านหนังสือมาแล้วหกวัน แล้วพี่มินนี่ล่ะ ทำไมอยู่ๆมากิน
เออ ไม่กินข้าวมาแล้วหกวันค่ะล้อเล่น <laughs> เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะเราจะวี
หวีไอ้หนอ
我爱你
เออ
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะ go get ice cream
ไอศกรีม ไอศกรีม
ไปเอาไอติมกัน
Get an ice cream.
ไอศครีม เรามีรส strawberry jelly and choco banana choc banana
Yes, yes.
Let's go ไปกินต่อ
โอเค
โอเคค่ะทุกคน
อ๋อ
อันนี้นะคะอร่อยมากค่ะ ก็คือเราวันนี้ไปกินอาหารเกาหลีมา แล้วเราก็ไปกิน แล้วเราก็มากินไอศครีม รสนี้อร่อยมาก yogurt jelly อันนี้อัน อันนี้ ยังไม่ได้ชิม จะกินต่อก็ขอบคุณทุกคนที่มาดู vlog กันนะคะ แล้วก็เอ่ออยากเห็นหนูกินอะไรอีกบอกได้นะคะ คอยติดตามหนูตอนในบ้านนะคะ ว่าหนูจะแย่งเพื่อนกินได้เยอะแค่ไหนนะคะแซนดี้ระวังตัว <laughs>